Olfa Works นะครับเป็นอีกหนึ่ง division ที่ทาง Olfa ได้ผลิตออกมา แล้วก็ตอบสนองการใช้งานของนักผจญภัยนะครับ survivalist หรือว่าจะเป็นพวก camper หรือไม่ก็จะเป็นคนที่ใช้งานในบ้านนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จากร้าน Multi-Edge นะครับ เดิมคือ Tools Drop มั้งนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Multi-Edge แล้ว แล้วผมจะให้ราคาแล้วก็ลิงก์ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่ง วิดีโอนี้บันทึกโดย iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็บันทึกเป็น หกสิบ frame per second ที่ โฟร์ เค เปิด เอช ดี อาร์ หรือ High Dynamic Range ด้วยนะครับ แล้วก็พยายามจะไม่ตัดต่อนะ เป็น long take เลยนะครับ ก็แพ็กเกจก็จะมาเป็นแพ็กเกจลักษณะนี้ รหัสชื่อรุ่นคือ โอ ดับเบิลยู นะครับ ก็คือ Olfa Works นั่นเองขีด ที เค ห้า เอ็ม ขีด จี ไอ วี นะครับ สีก็จะเป็นสีออกคล้ายๆน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ก็ดูแบบ tactical military ดูอะไรแบบนี้ดีนะครับ ก็แล้วแต่ละกันว่าใครจะชอบหรือเปล่านะ แล้วผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีดรุ่นนี้จริงๆมันมีออกมาหลายสีหรือเปล่า คุ้นๆเหมือนเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับผม Touch Knife Work นะครับ W Made in Japan ทำในญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่ง Olfa เองเนี่ยเป็นผู้ผลิตคิดค้น Snap Off Blade หรือใบมีด Cutter หักใบได้นะครับ เจ้าแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่านะครับ ก็ย้อนกลับไปนานแล้วนะครับ แพ็กเกจก็จะมาเป็นแพ็กเกจลักษณะนี้นะครับ Touch Knife นะครับ ก็คือเป็นมีดที่สัมผัสดันออกมาแล้วก็สามารถจะเก็บได้ง่ายนะครับ ซึ่งกลุ่มตลาดของมีดรุ่นนี้จริงๆก็คือเป็นมีดที่ออกแบบมาให้ใช้งานในครัวเรือนในบ้านนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยหลักร้อยเอง ไม่รู้ สองสามร้อยหรือกี่ร้อยแล้วผมจำไม่ได้นะ เพราะผมสั่งซื้อไปแล้วตอนจ่ายตังค์ผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามันกี่บาทนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment พร้อมกับราคาด้วยแล้วกันนะครับ ตัวมีดก็จะมาเป็นมีดขนาดเล็กเลยนะ น้ำหนักเบามาก ส่วนไอ้ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ลอกติดกับตู้หรือว่าผนังอะไรต่างๆนะครับ แล้วมันจะมีเป็นแม่เหล็กนะครับอยู่ข้างใน ซึ่งตัวอุปกรณ์ก็จะสามารถดูดติดกันกับตัวแผ่นป้ายนี้ได้นะ Olfa Works อย่างเช่นผมมีผนังหรือว่ามีตู้เอกสารที่ไม่ได้เป็นโลหะนะครับ เราก็เอาอันเนี้ยไปติดกับวัสดุอื่นๆ สมมติผมติดพลาสติกแบบเนี้ย แล้วผมก็เวลาจะเก็บมีดผมก็เอาตัวแม่เหล็กด้านหลังเนี่ยไปแปะแบบเนี้ยนะ มันก็จะติดอยู่นะครับ แต่ในกรณีที่มีตู้เย็นอยู่ อ่า แบบในครัวอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องการที่จะเก็บมีดตัวเนี้ย บางทีจะตัดแพ็กเกจอะไรในครัวแล้วเราหาไม่เจอกรรไกรอยู่ไหนว่ามีดอยู่ไหน ไม่ได้อยากจะใช้มีดครัวเพื่อตัดนะครับ เราจะใช้มีด Cutter ตัดถุงขนมตัดแพ็กเกจอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถจะใช้มีดตัวนี้ตัดได้เลย แต่ว่าเวลาวางไว้มันจะหาไม่เจอไง ก็แปะไว้บนตู้เย็นเลยนะครับ ฝาตู้เย็น น้ำหนัก แปด กรัมเท่านั้นเองเบามากๆเลย ตัว body ของอุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นวัสดุผลิตด้วย เอ บี เอส พลาสติกนะครับ จะมีสีที่ออกแนวแบบน้ำตาลแทนๆหน่อยนะครับ จะมี Mark Logo Olfa Works อยู่ด้านหน้า Olfa อยู่ด้านล่างก็เป็น Division แล้วก็ตัวมีดจะเป็นด้ามจับแบบครึ่งวงกลมนะ ไม่ไม่ครึ่งวงกลมซะทีเดียวมันจะเป็นแบบเหมือนตัว U อ่ะโค้งๆแบบนี้นะครับ ดูเหมือนหอยทากเนี่ยไม่รู้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแท็บแม่เหล็กอยู่ทำในญี่ปุ่น แล้วก็ชื่อรุ่นคือ ที เค ไฟว์ เอ็ม นะครับ มีรูร้อยเชือกสายล่ามกันหล่นด้วย ในกรณีที่เก็บในกระเป๋าเครื่องมือเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำตัวมีดตัวนี้ติดตัวไปใน กิจวัตรประจำวันเราแล้วเพื่อ ทำการใช้งานนะครับต่างๆได้นะครับสำหรับคนที่ เป็นคุณผู้หญิงนะครับ จะมีกระเป๋าคราฟของงานประดิษฐ์หรือว่าอะไรก็ตามก็สามารถจะพกไอ้ตัวนี้ได้สะดวกเลย ตัวใบมีดจะถูกซ่อนอยู่ภายในนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานก็คือเอานิ้วดันตัวปุ่มสีดำนี้ให้เลื่อนออกมาข้างหน้า เราจะดันค้างไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกรีดหรือว่าจะดันให้สุดเลยนะครับ ให้ตัวปุ่มนี้มันมาล็อกกับตัวเดือยข้างหน้าก็ได้ แล้วกดลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะคาแบบนี้แล้วกรีดนะครับ ก็เหมาะกับการใช้ตัดพลาสติก ห่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัดแพ็กเกจ กรีดลัง กรีดสกอชเทป กรีด packing tape อะไรพวกนี้ ใบมีดเนี่ยน่าจะเป็นสเตนเลสสตีลที่ Olfa ผลิตออกมา แล้วก็เป็นรุ่นเฉพาะนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเหมือนกับว่าตัวของใบมีดจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีรูสำหรับไข service เลย ไม่มีร่องสำหรับ ง้างหรือว่าอ้าตัว body ออกมาเลยนะครับ ก็เป็นแบบใช้แล้วทิ้งอะนะ ก็เล็กๆ แต่คิดว่าน่าจะคมนานอยู่แหละ นะครับ แล้วปลายใบก็มีความ แหลมเฉียงลงมาเพื่อใช้เจาะตัดนะครับ ตัววัสดุต่างๆ โดยเฉพาะเลย ซึ่งซึ่งผู้ใช้งานก็อาจจะรู้สึกเป็นมิตรกับมีดลักษณะนี้มากกว่านะครับ บางคนไม่ได้รู้สึกกับมีดขนาดใหญ่ ที่แบบใช้แล้วมันจะปลอดภัยหรือว่ามันน่ากลัวมากนะครับ แต่มีดตัวนี้ก็มันก็ดู ดูละมุนน่ะ ดูมินิมอลนะครับ ไม่ได้ดูคุกคาม ไม่ได้ดูเป็นอาวุธมาก แล้วทุกครั้งที่เราหยิบมีดออกมาเนี่ย เพื่อนบางคนเขาก็จะเกลียดนะแบบว่าแบบน่ากลัวชิบเป๋งเลยนะครับ ชักมีดออกมากางมีดออกมา แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เป็นมีดที่จะเป็นอาวุธได้นะ แล้วถ้าพกแบบนี้ผมว่าโดนตรวจโดนจับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวมีดเองก็ยังเป็นของมีคม และก็ไม่สามารถจะขึ้นเครื่องบินได้ carry on ไม่ได้นะครับ แม้ว่ามันจะดูไม่คุกคามขนาดนี้ก็ตามนะ แต่บอกเลยว่า ไม่สามารถจะขึ้นเครื่องบินได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีมันทำให้ผมนึกถึง Olight Oclip Ultra จังเลยนะ สีแบบโทนคล้ายๆกันเลย แต่ตัวนี้เป็นเขียว นี่มันจะออกน้ำตาลนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันมีสีอื่นออกมาด้วยหรือเปล่านะ แต่ Olfa Works ก็จะชอบทำสีประมาณนี้ แล้ว Olfa เฉยๆ ที่ไม่เป็น Olfa Works เนี่ยก็ทำมีดรุ่นนี้ออกมาแล้ว เหมือนผมจะเคยรีวิวไปในช่องไปแล้วนะครับ เป็นสี แดงสีอะไรแบบเนี้ยลองย้อนไปดูใน playlist Olfa Olfa Works ก็ได้หรือว่า Handcraft ทู ก็ได้หรือว่า Sharp ก็ได้ลอง search ดู Olfa Olfa Works น่าจะเจออยู่นะครับนี่ก็เป็นมีดขนาดเล็กใช้งานในบ้านนะแปะตู้เย็นได้หรือว่าตัดแพ็กเกจเล็กๆได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Sharp Handcraft ทู Olfa Olfa Works ได้แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าหวังว่าจะได้ข้อมูลกันแล้วก็ทางเว็บไซต์กับทางเพจเขาก็จะมีจำหน่ายเจ้าตัวนี้สีนี้อยู่ถ้าชอบก็ตามลิงก์กันไปซื้อกันเองได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.